สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะครูแอนสอนกายภาพบำบัดแล้วก็การปรับ mindset จะมาแนะนำวิธีการเลือกอุปกรณ์ช่วยเดินที่เหมาะสมกับโรคอาการและก็วัยของแต่ละคนค่ะถ้าพร้อมจะรู้แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าเราควรจะเลือกอุปกรณ์แบบไหนกันดีค่ะ
ไม้เท้าชนิดที่1ที่ครูแอนจะแนะนำก็คือไม้เท้าสี่ขาหรือที่เราเรียกกันว่า walker ค่ะ ไม้เท้าชนิดนี้นะคะเหมาะกับคนที่มีกำลังแขนทั้งสองข้างที่ดีแต่การทรงตัวไม่ดีหรือมีการบาดเจ็บที่ขาข้างใดข้างหนึ่งหรือทั้งสองข้างค่ะ วิธีเดินมีดังนี้ค่ะ กรณีที่ต้องการเดินเพื่อเพิ่มความมั่นคงแต่ไม่มีการบาดเจ็บของขาเดินดังนี้นะคะ เริ่มที่ยกไม้เท้าไปด้านหน้า ก้าวขาข้างที่ถนัดและตามด้วยขาข้างที่ไม่ถนัดสลับกันไปค่ะ ไม้เท้าขาถนัด ขาไม่ถนัด ไม้เท้าขาถนัดขาไม่ถนัด ส่วน walker ที่มีการติดล้อนะคะสามารถเข็นไปเรื่อยๆได้ค่ะและตามไปด้วยขาที่ถนัดและขาไม่ถนัดแต่ต้องระวังนิดนึงนะคะ ไม้เท้าชนิดนี้เหมาะสำหรับการเดินทางลาดที่ไม่มีหินหรือพื้นต่างระดับเพราะหากมีการต่างระดับอาจจะทำให้สะดุดล้มได้ง่ายค่ะ ไม้เท้าชนิดที่2คือไม้เท้าก้านร่มค่ะ ไม้เท้าก้านร่มนี้นะคะเหมาะสำหรับคนที่ยังสามารถลงน้ำหนักขาได้ และมีการทรงตัวที่ค่อนข้างดีค่ะ จุดเด่นไม้เท้านี้ก็คือพกพาง่ายและสามารถปรับระดับสูงต่ำได้ค่ะ วิธีการเดินกรณีที่มีการบาดเจ็บของขาข้างใดข้างหนึ่งให้ถือไม้เท้า ตรงข้ามขาข้างที่บาดเจ็บค่ะแต่ถ้าไม่มีการบาดเจ็บให้ถือไม้เท้ามือข้างที่ถนัดค่ะ ท่าเดินก็คือไม้เท้าขาเจ็บขาไม่เจ็บ ไม้เท้าขาเจ็บขาไม่เจ็บ ไม้เท้าชนิดถัดมานะคะก็คือไม้เท้า3ขาหรือไตรพอดเคนค่ะแต่ว่าบางรุ่นก็มีมากกว่า3ขานะคะอย่างที่ครูแอนเอามาให้ดูเนี่ยมีถึง4ขาด้วยกันค่ะ ไม้เท้า3ขาเหมาะกับคนที่มีกำลังแขนอย่างน้อย1ข้างนะคะและคนที่การทรงตัวไม่ค่อยดีค่ะเพราะว่าตัวของไม้เท้า3ขาเองเนี่ยจะสามารถทรงตัวได้ดีกว่าไม้เท้าก้านร่มนะคะดังนั้นเราจะเห็นเลยค่ะว่าผู้ป่วยที่เป็นผู้ป่วยอัมพาตซีกเดียวจะต้องใช้ไม้เท้าประเภทนี้ในการฝึกเดินค่ะ วิธีเดิน ถือไม้เท้าด้วยมือตรงข้ามขาเจ็บหรือตรงข้ามขาที่ไม่มีแรงนะคะ เดินโดยการให้ไม้เท้านำตามด้วยขาที่ไม่มีแรง ขามีแรง ไม้เท้า ขาไม่มีแรง ขามีแรง ไม้เท้าประเภทสุดท้ายที่ครูแอนแนะนำก็คือไม้ค้ำยันรักแร้หรือ axillary crutch ค่ะ ซึ่งไม้เท้าประเภทนี้นะคะ เหมาะสำหรับคนที่มีการทรงตัวที่ดีมากอยู่แล้ว และมีกำลังแขนดีทั้งสองข้างค่ะ คนที่ใช้ไม้เท้าประเภทนี้นะคะ ก็มักจะเหมาะกับคนที่มีปัญหาเรื่องของกระดูกขาหักข้อเท้าพลิก รวมไปถึงขาข้างใดข้างหนึ่งอ่อนแรงค่ะ ซึ่งระดับไม้เท้าที่เหมาะสมนะคะ ความสูงของไม้เท้าต้องอยู่ใต้กว่าตัวรักแร้ของเราประมาณ 1 นิ้วนะคะ และที่สำคัญก็คือ บริเวณมือจับของเรานะคะ จะต้องมีการงอเล็กน้อย 30 องศา ไม่เหยียดตึงจนเกินไปหรืองอมากเกินไป เพื่อให้เกิดแรงกดที่ข้อมือได้ง่ายขึ้นค่ะ ส่วนท่าทางในการเดินนะคะ เราสามารถเดินได้ด้วย 3 วิธีด้วยกันค่ะ วิธีที่ 1 ก็คือให้ไม้ไปก่อน แล้วตามด้วยขาข้างที่เจ็บ และขาไม่เจ็บค่ะ วิธีที่ 2 ก็คือ ไม้กับขาเจ็บไปพร้อมกัน ซึ่งกรณีนี้นะคะ มักจะใช้ในช่วงที่คนไข้มีการบาดเจ็บของขาค่อนข้างรุนแรง หรือห้ามลงน้ำหนักขาข้างที่เจ็บค่ะ และวิธีสุดท้ายก็คือ ให้ไม้ไปทีละข้าง และตามด้วยขาเจ็บและขาไม่เจ็บค่ะ
ค่ะ ทุกคนก็คงจะรู้วิธีการเดินแล้วก็วิธีการเลือกอุปกรณ์พยุงกันอย่างถูกต้องแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าใครนำไปใช้มีข้อสงสัยอะไรสามารถสอบถามใต้คลิปได้ หรือใครจะมาแชร์หรือว่ามาแบ่งปันได้นะคะว่านำวิธีไปใช้แล้วสามารถเดินได้คล่องแล้วก็สะดวกขึ้นหรือเปล่านะคะ และอย่าลืมติดตามช่องครูแอนสอนกายภาพบำบัดและการปรับ mindset ได้ค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ